นี่นะครับ พามาชมบรรยากาศที่บ้านซับน้ำเย็น อำเภอปากช่องครับผม ด้านหน้าอยู่นี้ก็คือตุ้ยพาเลาะ Channel ของผมครับ อาจารย์ของผมดีๆนี่เอง นี่พามาชม อากาศบริเวณนี้ครับ ป่าเขาลำเนาไพร อันนี้จะเป็นไร่เป็นสวนของเขานะครับ เห็นอยู่นี้ อุ้ย อย่าลื่น ลื่นแหม นี่ก็จะทางเดินลงไปได้ครับ ลงไปข้างล่างนู้น แต่เราไม่เดินครับ เราจะเดินขึ้นไปข้างบน นี่ครับ เป็นไงครับ อันนี้ก็บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายดีนะครับผม นี่ครับ วิวป่าเขาครับผม มีกระแป๋งด้วย <coughs> กระแป๋งปูน นี่ก็จะเป็นต้นสักนะครับ ต้นสัก ล้อมรอบเลยครับ นี่เป็นเพิง นี่มันเป็นเพิงอะไรอ่ะ ต้องถามผู้รู้ครับ ด้านหน้า เพิงอะไรนะพี่ อันนี้ เพิงอะไรเนี่ย เลี้ยงงัวใช่ไหม อ๋อ เพิงเลี้ยงงัวครับ โอ้ย แต่ก่อนมันปั่นจักรยานลงมาได้ใช่ไหม นี่รังกระรอกครับ ครับ ผมจะพามาดูรังกระรอกครับ <coughs> เออ มันสร้างไม่สูงเลยนี่หว่า เห็นไหมครับ เห็นหญ้าไหม นี่นะ รังกระรอก ต้นสักต้นใหญ่มากเลย ถ้าถามว่าโทรศัพท์ผมยี่ห้ออะไร ผมก็บอกตอบเลยครับผมว่า Oppo ครับ แต่ถ้าจะบอกว่ากากก็ใช่ครับผม เครื่องราคา 4,000 เองครับผม ผมใช้มาถ่ายรูปไปก่อนครับผม นี่ครับ โรงเลี้ยงงัวครับ ก่อนเป็นโรงเลี้ยงงัว อันข้างหน้านี่น่าจะเป็นโรงเลี้ยงแพะ มานี่ครับ เดินเข้าป่าก็เหนื่อยเหมือนกันนะ ครับ จะเดินกลับบ้านแล้วครับ เดินกลับบ้านครับ อ๋อ คอกแพะครับ ท่านผู้ชม คอกแพะ คัน คัน นั่นก็จะเป็นต้นมะขาม สาธยาย ไปเรื่อยๆ ครับผม โอ้โห ดูดิ ดอกไม้เต็มเลย ดอกหญ้า มันจะมีรังผึ้งไหมเนาะ มาหารังผึ้งด้วยนะครับเนี่ย นี่ครับ คอกแพะเก่าครับ <coughs> อ๋อ ถึงบ้าน ถึงบ้านเสี่ยแล้วครับผม ถึงบ้านแล้ว โอ้ย ถึงบ้านแล้วครับ อ๋อ นี่ครับ อ๋อ มันไม่ใช่ทางนี้นี่หว่า เมื่อก่อนมันจะมีต้นมะขามเทศ เดี๋ยวนี้หายหมดเลย เหลือแต่ต้นมะขาม น่าจะตัดทิ้งนะ โอเคครับผม ไว้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมหน่อยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับผม วันนี้ช่องปั๋งคุง Channel ก็ขอตัวลาก่อนครับผม สวัสดีครับ